จากเนื้อหาในช่วงก่อนหน้านี้ เราจะมาเริ่มการใช้งานกันต่อที่ภาษา Amibroker ต่อนะครับสำหรับภาษา Amibroker การติดตั้งนั้น เราต้องลงโปรแกรม Amibroker ก่อน โดยให้ดาวน์โหลด Amibroker ได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ในส่วนของ Open API เราจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมจากหน้าเว็บ ซึ่งจะมี สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต โดยที่เลือกเวอร์ชันให้ตรงกับ Amibroker ที่เราจะใช้นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลด SDK แล้ว จะต้องปิดโปรแกรมและติดตั้ง SDK ซึ่งจะต้องรีสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับ หลังจากที่รีสตาร์ทเครื่องแล้ว จะมีshortcut เพื่อใช้ในการล็อกอิน ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา จะมีช่องให้กรอกข้อมูล ซึ่งเราจะเอาค่าเหล่านี้มาจาก Sandbox ที่เราสมัครกันไว้นะครับ ถ้าเราล็อกอินได้เรียบร้อยแล้ว ไอคอนจะไปอยู่ในด้านขวาล่างนะครับ โดยอาจจะต้องกดปุ่มลูกศรขึ้น จึงจะเห็นไอคอน Settrade ตามรูป ซึ่งการล็อกอินนี้จะต้องล็อกอินทิ้งไว้ ตราบเท่าที่เราใช้งาน Settrade Open API นะครับ ในส่วนต่อมาเราจะเข้าใช้งานโปรแกรม Amibroker โดยจะพบกับข้อความว่าเราได้ติดตั้งปลั๊กอินของ Settrade ใน Amibroker ครั้งแรก ไม่ต้องตกใจนะครับ ข้อความนี้จะขึ้นแค่หนเดียวหลังจากการติดตั้งเท่านั้นสำหรับ Amibroker เราจะเรียกใช้งานคำสั่งผ่านหน้าจอของ เอ เอฟ แอล Editor นะครับ โดยเลือกที่ไฟล์ New Formula จากตัวอย่างผมจะสร้างปุ่ม Trigger ในพารามิเตอร์เพื่อทดสอบการทำงานให้ดูนะครับ โดยจะเป็นการเขียน Trigger ให้เวลาเรากดปุ่มจะรันการทำงานของ Trigger นั้นๆ ครับคำสั่งสำหรับการส่งคำสั่งซื้อขายนั้น จะใช้คำสั่งที่เรียกว่า place order สำหรับ TFEX เราจะใช้คำสั่ง Settrade investor dv place order นะครับ โดยเราจะต้องระบุเลขบัญชี symbol long หรือ short ประเภทคำสั่ง validity stop condition stop symbol pin ราคา stop price และจำนวนสัญญา คำสั่งถึงจะสมบูรณ์ สำหรับหุ้นเราจะใช้คำสั่ง Settrade investor eq place order โดยเราจะต้องระบุเลขบัญชี symbol buy or sell ประเภทคำสั่ง validity ประเภทนักลงทุน bypass warning pin ราคา และจำนวน คำสั่งถึงจะสมบูรณ์นะครับสำหรับการทดสอบการใช้งาน เราจะ apply เพื่อให้โค้ดของเราไปทำงานบนกราฟนะครับ จากนั้นให้เราคลิกขวาที่กราฟ และเลือกพารามิเตอร์ที่เราสร้างเอาไว้ เมื่อเรากดปุ่มส่งคำสั่ง send จะเป็นการรันการทำงานในส่วนของ trigger ที่เราได้เขียนเอาไว้สำหรับ TFEX คำสั่งจะไปปรากฏบนหน้า Streaming เห็นไหมครับ แน่นอนว่าหุ้นก็ทำได้เช่นกันครับ คำสั่งก็ไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าหากเรามี logic ที่เขียนอยู่บน Amibroker แล้ว ก็สามารถนำคำสั่งตามตัวอย่าง ไปทดลองใช้งานได้เลยนะครับ แต่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง template จาก Backtest ไปเป็น template ที่ใช้ในการส่งคำสั่งก่อนนะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ สำหรับภาษาอื่นสามารถติดตามได้ในเนื้อหาในส่วนถัดไปนะครับ